ครับ อุปกรณ์ของบ่าวแจ็คนะครับที่ใช้ถ่ายทำและก็ตัดคลิปนะครับ ถ่ายทำคลิปวิดีโอ ของช่องของบ่าวเหนือแจ็คพาตะลอนนะครับก็มีอ่ามีมือถือตัวนี้เนาะแล้วก็ใช้ตัดต่อไอ้ตัวเนี้ยครับท่านผู้ชม แล้วก็ใช้กล้องนะครับมีกล้อง GoPro สองตัวเนี่ยครับที่ใช้ถ่ายทำนะครับ กล้อง GoPro นะครับท่านผู้ชมบ่าวแจ็คใช้ถ่ายทำคลิปของช่องบ่าวแจ็คนะครับ สองตัวนี้ไอ้ตัวนี้ก็คืออ่าไว้เวลาบ่าวแจ็คขับมอเตอร์ไซค์เนาะ เวลาขับมอเตอร์ไซค์ใช้ตัวนี้ถ่าย แล้วก็เวลาเล่นลูกเล่นอะไรต่อมีอะไรที่ว่ารูปภาพมันออกมาสวยๆงามๆบ่าวแจ็คก็ใช้ตัวเนี้ยถ่ายนะครับท่านผู้ชม Gopro Max เนี่ยครับ สองตัวนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็มีมือถือตัวนี้สำหรับไว้ตัดต่อนะครับ ของบ่าวแจ็คนี้ iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับใช้ตัดต่อนะครับท่านผู้ชม เนี่ย แค่นี้ครับท่านผู้ชมของบ่าวแจ็คครับ
โอ้ยกล้องเบาแจ็คหล่นกล้องเบาแจ็คหล่น <laughs> บ่าวเหนือแจ็คพาตะลอน คลิปหลากหลายไลฟ์สไตล์
อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้บ่าวเหนือแจ็คตวยนะครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวแจ็คกำลังทำรีวิวนะครับ กำลังกำลังทำรีวิวอ่า GoPro Max ของบ่าวแจ็คครับ ดูเผินๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ยกล้องบ่าวแจ็คเนี่ยครับที่บ่าวแจ็คใช้ถ่ายทำคลิปนะครับท่านผู้ชม ดูเผินๆมันก็เหมือนกับปกติเนาะ เนี่ยครับ ดูเผินๆนะเนาะ แต่มันแบบปกตินะครับท่านผู้ชมแจ็คเคยทำคลิปมาครั้งหนึ่งเนาะเกี่ยวกับที่เกิดอุบัติเหตุอะครับที่บ่าวแจ็คไปทำคลิปที่ระยองอะครับแถวสัตหีบอะครับ แถวแสมสารนะครับ ที่ทำอ่าคลิป ไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันตอนนั้นนะครับ เนี่ยครับ มันมีปัญหาครับ กล้องตรงนี้ครับ เลนนะครับท่านผู้ชมได้สังเกตดูดีๆนะครับ สังเกตดูดีๆไอ้ตรงปลายตรงหน้าเลนนะครับมันจะมีรอยเห็นไหม มันจะมีรอย รอยแบบ มันจะมีรอยไอ้จมลึกๆเลยอ่ะมันจะเป็นรอยแผลแผลใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชม มันอ่าทำให้เราถ่ายคลิปไปแล้วมันบะสุขใจเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันบางครั้งเนี่ยหน้าจอมันอ่ะก็จะลายๆอ่ะครับท่านผู้ชมมองอย่างนี้ท่านผู้ชมก็คงจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ ทำยังไงดีอ่ะ เดี๋ยวนะ เนี่ยมันจะมีอยู่ตรงมุมตรงเนี้ย มันจะมีสี่ห้าจุดเลยนะครับ เนี่ยเราจะเอามาดูข้างนอกดีกว่าเนาะเพราะว่าอ่าอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ไอ้เลนหน้ากล้องบ่าวแจ๊กอะมันลายขนาดไหนเนาะเมื่อกี้แจ๊กถ่ายอยู่ที่ในบ้านมันอาจจะมองบ่เห็นเนาะแล้วท่านผู้ชมจะเห็นบ่เห็นก็เห็นจุดๆนี่ก็ครับเนี่ย ยังไม่โฟกัสยังไม่โฟกัส เดี๋ยวกันมือบ่าวแจ๊กมันสั่น มือสั่นถ้าจะหันผีก็หา <laughs> เดี๋ยวเนอะ สังเกตดูดีๆนะครับท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆเดี๋ยวนะ ยังไงอ่ะให้เห็นยังไงอ่ะ เห็นเปล่า เห็นเปล่าเนี่ยมันจะมี จุดสิบกว่าจุดเนี่ยเนี่ยมันเป็นแผลเลยอ่ะแผลฉกรรจ์เลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเห็นยังเห็นยัง นะครับมันเป็นทั้งสองด้านเลยนะครับ แต่ด้านเนี้ยด้านนี้จะเป็นเยอะกว่าเพื่อนนะครับด้านฝั่งเราที่เป็นฝั่งจอครับเดี๋ยวเบาจะเปิดตรงนี้ให้ดู เนี่ยตรงเนี้ย แต่ตรงนี้มันท่านผู้ชมไม่สังสังเกตเห็นเนาะเพราะว่าบ่าวแจ็คเห็นมันจะมีมัวมัวนิดหนึ่งนะครับเออไม่ใช่สิถ้าฝั่งนี้ถ้าฝั่งนี้ถ้าบ่าวแจ็คหันมาอย่างเงี้ย มันมันจะมัวถ้าสมมติแจ็คถ่ายรูปลักษณะอย่างเงี้ยมันจะมัวนะแต่ฝั่งนี้นะก็ยังชั่วหน่อยฝั่งนี้ยังพอใช้ได้แจ็คก็เลยใช้ฝั่งเนี้ยครับถ่าย ฝั่งนี้หันไปข้างหน้านะครับหันไปข้างหน้าถึงจะภาพมันถึงจะชัดนะครับแต่ฝั่งนี้นะถ้าถ่ายนะมันจะออกมามัวๆครับท่านผู้ชม อืมอารมณ์เสียเลยนะครับ ปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวแบตจะหมด เนี่ยครับ ที่บ่าวแจ็คอยากให้ท่านผู้ชมดูนะคือระวังระวังกันด้วยเนอะ ระวังระวังอ่าตัวหน้าเลนมันอะ อืมเข้าบ้านดีกว่าฮ้อนตั้งนอกอะ สำหรับท่านผู้ชมอะที่ว่าสนใจเรื่อง GoPro แบบเนี้ยนะครับ Gopro Max แบบเนี้ย เวลาเราถ่ายทำเราต้องระวังเนาะ ตอนนั้นนะบ่าวแจ็คลืมระวังไปไง พอดีบ่าวแจ็คเอาวาง แล้วก็บ่าวแจ็คต้องการถ่ายตัวเก่าถ่ายถ่ายตัวเองอะเนาะ ก็เลยเผลอเลยให้มันถ่ายเองแล้วก็ลมมันแรงอะครับ ทีเนี้ยกล้องบ่าวแจ็คก็ล้มอะกะล้มอย่างแรงอะ อ่าตัวเนี้ยมันเสียทั้งสองด้านเลยนะครับไอเลนของบ่าวแจ็คอะตรงมันจะเป็นรูป แบบมันนูนนะเนาะมันนูนออกมา เวลามันเนี่ยเห็นก็มันนูนออกมาอย่างเงี้ย พอเวลามันล้มอ่ะมันล้มมามันลักษณะอย่างเงี้ย ทีนี้ มันก็พังอ่ะสิเสียดายขนาดเลยและยิ่งตอนนี้นะบ่าวแจ็คอ่าส่งไปเนาะสองเดือนสามเดือนอ่ะส่งกลับส่งไปส่งมาส่งไปส่งมาเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม อ่าอะไรมันบะหมี่หายากขนาดเลยนะครับท่านผู้ชม GoPro เนี่ยครับ และยิ่งมาเจอช่วงวิกฤตนี่นะโอ้โห สุดแสนที่จะ รอคอยอ่ะแต่บ่าวแจ็คก็เรียกคืนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเอาไปแล้วเปิ้ลก็ไม่ได้ซ่อมเหือเนาะเพราะว่าอะไรมันบ่มีแจ็คก็เลยเรียกคืนเอามาใช้เหมือนเดิมเพราะว่าแจ็คกลัวแบตมันจะหมดอะนะ แจ็คก็เลย ต้องจำเป็นใช้แบบนี้แต่โอเคมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับระบบเครื่องระบบเครื่องมันก็ใช้ได้ครับแต่มันเพียงแค่เลนของบ่าวแจ็คบดาย เลนมันเสีย ต้องคอยนั่นนะอนาคตไม่รู้ว่าที่เมืองไทยจะมีหรือเปล่าถ้ามีในบ่าวแจ็คก็ต้องเอาไปซ่อมนะทั้งสองเลนนะครับสองฝั่งเลยนะครับฝั่งนี้กับฝั่งเนี้ยครับ เสียดายขนาดเท่า แต่ถ้าพูดถึงนะอ่า ตัวกล้องมันนะดีไหมนะการถ่ายทำมันดีครับมันดีแล้วก็ไอตัวนี้มัน มีลูกเล่นเยอะ มันมีลูกเล่นให้เราเยอะ ตัดต่อนี่นะแต่มันเสียเวลานิดหน่อยนะครับ เสียเวลาการตัดต่อนิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะ ออกรูปแบบที่เราต้องการเนาะ เสียดายขนาดท่านผู้ชมใครมีนะตอนนี้ยังบ่มีปัญหานะระวังระวังนะครับท่านผู้ชม ฝาเครื่องฝาครอบนี่นะพยายามเอาใส่เนื้อเวลาเราบัดใช้นะใส่มันแน่นๆนะครับท่านผู้ชม มันของบ่าวแจ็คมันมีสองอันนะอีกอันนึงเป็นสีใสเนาะ แต่บ่าวแจ็คจะใช้สีดำเนี่ยปิด ทีเนี้ยปิดรักษาเป็นสองสามเท่าเลยนะครับ นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตรงเนี้ยตรงนี้บ่าวแจ็คเป็นแผลเป็นเลยนะครับเป็นแผลเป็นใหญ่เลยนะครับ เป็นหอยอ่ะเป็นรอยขาวๆตอนแรกจึงนึกว่ามันจะมีแค่เป็นสีนะแต่ที่ไหนได้มัน เป็นแผลลึกเลยนะครับเนี่ยเอานิ้วสัมผัสอะนิ้วสัมผัสก็รู้เลยครับว่ามันขรุขระครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ฝั่งนี้แต่เลนฝั่งนี้ไม่ค่อยเป็นอะไรมากนะมีแค่จุดสองจุดนะครับ อืม เสียดาย แต่ก็ใช้งานได้ครับท่านผู้ชมมันเพียงแค่เราเสียดายตรงที่ว่ารูปลักษณ์มันไม่สวยเฉยๆครับท่านผู้ชม รูปลักษณ์มันอ่าอัปลักษณ์ไปเหียเอี้ยกะ <laughs> แต่การใช้งานของมันนี่โอเคยังมีประสิทธิภาพอยู่นะครับ ของนี่มันอดมันทนนะขนาดหล่นแรงๆแล้วนะหล่นแรงๆแล้วมันก็เครื่องมันแบบเป็นไออย่างอะครับ เพียงแค่ตัวอะไรนี่แหละ เป็นเบาเป็นพ่อว่าบ่าวแจ็คบ่ได้ดูแลมันอย่างดิบอย่างดีไง เพราะฉะนั้นนะทีนี้นะบ่าวแจ็คจะต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะครับ อืมแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมบ่าวแจ็คมีเรื่องเล่าให้ฟังตัวอีนะครับ จะไปดีลืมกดติดตามบ่าวแจ็คนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตลอนใหม่ๆนะครับขอบคุณกำลังใจทุกคลิกนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้บ่าวแจ็คได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะคลิปของบ่าวแจ็คนี่จะเป็นไลฟ์สไตล์นะครับ ก็ มาดูกันเรื่อยๆนะครับบ่าวแจ็คจะได้มีกำลังใจทำคลิป ใหม่ต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนักๆนะครับ I love you.